วิกฤตเศรษฐกิจและความวุ่นวายทางสังคม การประท้วงและการก่อจลาจลภายในประเทศชาติ ชาติที่ส่งอาวุธให้ยูเครนกู้ยืมทำสงครามอาวุธเหล่านี้กลับกระตุ้นความรุนแรงสงครามยูเครนเพิ่มอัตราเร่งผู้อพยพลี้ภัยทะลักเข้าสู่ยุโรปจำนวนหลายล้านคน แต่สหรัฐปฏิเสธรับผู้อพยพชาวยูเครนเหล่านี้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลในสหภาพยุโรปที่โปรสหรัฐทยอยล่มเก้าอี้หักไปแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเจริญทางเศรษฐกิจ จี ดี พี ถดถอย ส่วนรัฐบาลที่โปรรัสเซียกลับมีชัยชนะในการเลือกตั้งต่อเนื่องจากสมัยเดิม และเศรษฐกิจ จี ดี พี ขยายตัว ปัญหาใหญ่คือทองคำที่นานาชาติขอทวงคืนให้ส่งกลับจากสหรัฐ สหรัฐจะยอมคืนให้หรือไม่ เพราะที่ผ่านมาบ่ายเบี่ยงให้มาแต่ตัวเลขทางบัญชีแต่ไม่ยอมคืนทองคำจริงๆให้ กระทรวงการคลังไทย สมัยยุคนายปรีดี ฝากสหรัฐไว้จำนวน หนึ่ง ล้านออนซ์ หรือ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ กิโลกรัม หรือ สามสิบเอ็ด ตัน จนป่านนี้ไทยทวงผ่านไปเกือบ เก้าสิบ ปีก็ยังไม่ได้คืน ทองคำในคลังสำรองของสหรัฐที่อ้างว่ามากที่สุดในโลกกว่า แปดพัน ตันนั้น จริงๆแล้วส่วนใหญ่น่าจะเป็นทองคำสำรองของประเทศต่างๆ ที่เคยฝากไว้ แล้วสหรัฐก็ส่งมอบเอกสารตัวเลขทางบัญชีไปให้เจ้าของ ส่วนเจ้าตัวก็เอาไปนอนกอดฝันหวานแทน ทองคำจริงแน่นอน รัฐบาล